โอเคครับ วันนี้เราก็มา ขัดท่อนะครับ ขัดปลายท่อเงาๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ใครก็อยากได้นะครับ นี่ครับขัดแบบนี้เลยเงาๆเลยนะครับ ดูไว้นะครับ นี่ครับโดยมีเจ้านี้ครับ นี่วีนอนครับ ผมก็ขัดไปเยอะนะครับ ประมาณหนึ่ง รถคันนี้ครับเป็นต้นแบบ แดดคันนี้นะครับ นี่ครับ เราจะมาบีบใส่นะนี่ครับ บีบใส่เลยนะครับ นี่ ทาใส่เลยครับ ทาไปเลยครับ ทาให้ทั่วครับ แล้วรอให้มันแห้งนะครับ แล้วก็มาเช็ดออก ขัด นี่หน่อยก็เงานะครับ ครับดูผมขัดดุมไปเลย เพราะยังไม่ขัดละเอียด ขัดให้มัน เบิดปันไดนะครับ เช็ดไปครับ นี่ครับ ทาไปเลยครับ ทาไปเลย ไม่ต้องเปลืองครับหลอดละเท่าไหร่ ผมสั่งมานะครับหลอดละ98 บาทครับ ขวดหลอดใหญ่นะครับนี่ ผมสั่งมา 2-3 วันถึงนะครับ ผมก็จะขัดนี้ด้วย ก็จะทาไป มันติดมือ ขัดซื้อมา2 วันจะหมดแล้วนะเนี่ย หมดไปครึ่งหลอดแล้ว รอครับ รอจนกว่ามันจะแห้งนะครับนี่ ปลายท่อนี้ก็เป็นปลายท่อสุดนะครับ นี่ครับผมก็ขัดทำสีท่อใหม่ครับ นี่ครับ เครื่องนี้ผมก็ขัด เครื่องนี้ก็ขัดได้นะครับ ผมขัดไว้แล้ว มันก็ยังนี่ครับ อันนี้ก็ขัดครับ ดูครับ ความเงาของวีนอนนะครับ ครับใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถามอะไรได้ครับ ครับ ถามได้ครับ เดี๋ยวครับ ตัดไปตอนแห้งเลยครับ โอเคครับ มาเจอกันอีกครับ ตอนมันแห้งก็เช็ดออกเลยครับ ขัดออกนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนขัดตอนแรกให้ดูครับ ว่ามันก็จะเงามาแล้วนะ ก็ไม่เห็นผลต่างเท่าไหร่ ครับ ขัดไปเลยครับ ขัดออกนะครับ ขัดวนๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ โอ้ดูดิ โอ้เงาแล้วนะนี่ ดู เช็ดถูไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ถูไปจนกว่ามันจะ ขัดไปเลยครับ นั่งขัดไปเลย นี่ครับ มันก็จะเงามากครับ นี่ครับ โอ้ ดำปื๋อเลยครับ ขัดออกนะครับ ขัดไม่ถนัดนะครับ มีมือเดียว มือหนึ่งถือกล้อง นี่ครับ ครับ โอ้ ดำเลย นี่ครับ มือขัดลูบไปกลมๆนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ถ้ามีเครื่องขัดนั่นจะดีนะครับ แบบใบแบบผ้านะครับ แจ่มเลย เงากว่านี้นะครับ อันนี้ผมไม่มีเครื่องขัด มันก็จะ ถ้ามีเครื่องขัดมันก็จะไม่มีรอยนะครับ รอยก็จะหายไปด้วย นี่ครับ ดูดิ โอ้ เหมือนใหม่เลยอะ เหมือนใหม่ ของใหม่มันก็ด้านนะครับ อันนี้ก็มาได้มันเงา นี่ครับ เงาเลยครับ โอ้ นี่ เป็นไง อย่างเงาอ่ะ ดูดิ มันปลายท่อเดิมเลย ขนาดปลายท่อสูตรนะครับ ข้างบนมันเป็นสีเงินนะ ไม่ใช่สีดำ ถ้าสีดำเอามาขัดก็ เอามาลอกสีออกนะ แล้วก็มาขัด เป็นแบบนี้นะครับ นี่ โอ้ นี่ก็เงาตาแตกเลยครับ เงาตาระเบิดเลย ไปสั่งได้ครับใน Shopee Lazada อะไรก็มีครับ พี่ว่า นี่ครับ วีนอน ของผมเป็น100อะไรนี่ครับ มันเขียนว่า100 กรัม นี่ครับ โอ้ ท่อ ผมก็เปลี่ยนใส่ท่อสูตรแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนใส่ท่อเดิมนะ ตอนช่วงนี้ตำรวจนะครับ ตำรวจมา ตำรวจ ช่วงนี้กระแสตำรวจกำลังมาครับ ต้อง ปลอดไว้ก่อนนะ คันนี้ โอ้ ดูดิ โอ้ ลาไปก่อนครับ จบแล้วครับคลิปนี้ ใครอยากก็ทำตามได้ครับ สวัสดีครับ